เป็นคน
This is awesome.
มันเป็นไซบอร์ก
I'm the jump master.
มันเป็นไซบอร์กมันเป็นหมายเลขแบบ 18อ่ะ
แต่มี ความคิดแบบเป็นคนนี้อ่ะว่าตัวเองเป็นคนนี้
มันเคยเป็นคนมาก่อน
นั่นแสดงว่าสมองมันก็เป็นคน
Here we go. It's a long drop. Fun.
ใช่ก็เป็นไซบอร์กไง
แชปปี้ไม่ใช่คนนะแชปปี้คือ
แชปปี้ไม่ใช่คนแชปปี้เป็นหุ่นยนต์
แชปปี้เป็นหุ่นยนต์เลย
ที่โดนสร้างที่ประเทศจีน ตัวที่วินใช้นะบริษัทจีนทำตัวคนอื่นไม่รู้อ่ะตัวคนอื่นอาจจะแบบบริษัท แบบ ชั้นนำด้านการไฟฟ้าอุ้ยเก็บปืนเลยมาเนี่ย เอ้าเปิดไปแล้ว มีคนไหมป้า
ไม่เห็น
Gotta hop up here.
Using grapple.
Optics here. Sniper. Gotta hop up here. Anvil receiver.
อะไรคือ Android 14ไปแล้วอย่าง
ที่ไอ้นี่ ยิงเจาะเกาะ
Let's R99 here.
Prowler SMG here. I have an extended sniper mag here.
โอ้ยกระเป๋าเต็ม เก่ง
Level 1.
First blood, and it's not us. Wonderful.
ยิ่งมึนๆอยู่อย่างกระเป๋าเต็มบ่อย
Took out a cargo bot.
นี่301แม็กน้อยกว่า R99 นะเพิ่งรู้
Shotgun bolt here. Level 1. Backpack here. Level 2.
I need it.
พูดจาไม่รู้เรื่องกันหรอ
<laughs>
เสียงเสริมอะไร
พูดอะไรก็ไม่รู้ยังฟังไม่รู้เรื่อง
ล้อเลียนเหรอ
ตลกอ่ะ
R301 here.
โอ้ยของเต็ม
เสาสองอะติดไว้แล้วเก็บยัง
กำลังวิ่งไปเก็บจ้า
Grappling.
มันเพิ่มดีเลย์ตอนเปิดแคปซูลแล้วของเด้งด้วยนะกันตอนลงมาเก็บ โอ้โห โคตรเกลือ
เพิ่มดีเลย์ก็คือของเด้งช้าขึ้นเหรอ
พอเปิดแคปซูลแล้วของมันจะไม่ออกมาโผล่ให้เห็น
ทำไมล่ะ
Might be something good this way.
จะบอกเราจะตายที่เดิมปะ
<laughs>
Zipline deployed.
Gotta hop up here.
ชุดแต่งพาว เลอร์
Select fire.
มีแล้วจ้า
30. Charge rifle here.
มีกล้องคูณ3นะใครจะเอาปะ
ไม่เอาจ้า
R301 here. L-Star here.
นี่ไง ปืนยิงไม่มีแม็กอะ
นั่นแหละปืนนั่นแหละ
ฉันต้องลองไหม
10 seconds. The ring is fairly close.
ถ้าใช้อยู่
เอางั้นป้าก็ใช้ไป
มีกระสุนต้อง210นัดอยู่ใน โหลดอยู่เต็ม
มีกระสุนอีกเต็มเลย
Energy ammo here. Hey friends, I've got sniper ammo here.
โอ้ยชื่อยาวแท้
ขอศูนย์เขียวศูนย์ส้มเลยดิ
ฉันมีสุนส้มให้ วิ่งตามมาเลยไอ้หุ่นยนต์ขี้เก๊ก
Light ammo here.
Optics here. Sniper.
ห้องคูณ4ไม่มีเสียงยิงกันเลยเหรอ อยากเล่นปืนนี้จัง เจอแม็ก ปืนเขียวบอกเลยนะถ้า เปลี่ยนไปเล่นปืน
Watch out for the new kill leader,
ไฟ
ขอสอง
friend.
สอง เอาด้วย
Incoming care package. I love loot.
คิดว่ามีคนลงที่ดาวนาแม็กไหม
Backpack here.
แต่มันมาทางนั้นไม่จะลงดาวนาแม็กได้ไงวะ
Level 3.
เสา3ใครจะเอา
วิ่งอยู่ แล้ว
I could use that.
เอาทุกอย่าง พี่ก็จะ drop เป๋าสองพี่เงินมียัง
ยัง
เอาเลย
Backpack here. Level 2.
มันดูเหมือนจะมืดๆตลอดเวลาเลยนะ
เป็นตอนเย็น
ทุกคนดาวหาง
แล้วมันมืดอยู่อะ
อะไรวะน่ะ
เซนิทัลไรเฟิล
Dibs.
เอ้า มัน drop ของอย่างนี้แล้วเหรอ
ปืนทองมันไม่ใช่ไอ้นี่แล้วไอ้ไรเฟิลทองมันเปลี่ยนเป็นไรเฟิลธรรมดาแล้ว damage เข้า160มั้ง
ไม่ไรเฟิลทองมีอยู่นะ
แต่อันนี้เป็นอีก
อันเดิมป่ะอันใหญ่
แม่นอยู่นะไรเฟิลเนี้ยใช้ได้อยู่พูดถึงถ้าจะเล่น
I have an extended sniper mag
มีแม็กให้ด้วย
เดินมาดูหน้าตาเฉยอะ
Level 2.
ก็เหมือนไรเฟิลทองเลย
ดูไว้ก่อนนะกัน ตอนนี้ได้ปืนแล้วอะ ฉันขี้เกียจเปลี่ยน
เจอแม็กปืนเขียวบอกเลยนะ
อยากได้เหมือนกันเลยนะ
สีอะไรก็ได้ กล่องตรงนู้นมีอ่ะบาสจำได้
Let's go this way.
ตรงไหนกันล่ะ
กล่องฝั่ง เคยเปิด
เราจะอยู่ตรงนี้กันอีกนานไหมเดี๋ยวก็ตายที่เดิมหรอก
ไปดิเพื่อนดิ
Here I go.
เคลื่อนออกเข้าเมืองก็ได้ แต่ป้าไปดูแมกกาซีนตรงนู้นก่อนเผื่อต้องใช้ ไม่มีเสียงปืนไม่มีคน คนอยู่ไหนกันหมดวะ ปกติเมืองนี้ต้องได้ยินเสียงปืนตลอดเลย
เขาเปลี่ยนจุดเดือดแล้ว
เหลือ6 squad แล้ว
เออเร็วมากเลย
เอ้ากูงงมากเลย6 squad ยังไม่เจอใครเลย
เฮ้ยเอ้า
ในช่วงนี้พวกแข่งก็เข้ามาเล่นในนี้ด้วย
เอ้าเขาไม่เข้าไปเล่นในห้องที่เขาจัดให้เหรอ
Body shield here.
เกาะป้ามาเอาด้วย
Level 2.
I need it.
รถไฟเปิดแล้ว
Gotta hop up here. Choke.
ติดติดติด ติดติดโว้ย <laughs> กูติดอะไรวะ ออบจิเชียมิดเลน นั่นไงเสียงปืนได้ยินเสียงปืนยัง นี่ฉันจะไม่เจอแม็กเขียวจริงๆใช่ไหม
Shield battery here.
กีบ มี
I could use that.
Beginning ring countdown.
Grappling.
Next ring's not very close.
เออฝั่งนู้น โอเค
Enemy over there.
อันนั้น
โอเค เอ้าโหนสิลูกกูไม่โหนละ <laughs> มีคนเปิดแล้วนะที่เนี่ย
ข้างหน้าเลย
ขนาดปะโอ้ยทำไมเป็นหลุมอะ สถานที่ใหม่
เขายังอยู่ฝั่งนู้นนะไปหรือเปล่า
New kill leader appointed.
ก็
New kill leader. Watch for them.
ไก่แท้
Who's ready to fly on a zip line?
ไม่ไก่แล้วไป
I am.
Frag out. Frag out. Arc star out. Throwing arc star. Opening fire.
วินบุกมาแล้วปะ ที่เงินกดอันตีไม่นัดกูเลย
Recharging my shields.
อยู่ไหนอะ
ข้างบน
1 minute.
โอ้
ดาวหนึ่ง
ชั้นสอง
Taking shots.
ชั้นสองชั้นสองชั้นหน่อย
เปลี่ยนก่อนสักครู่โอเค
Look out, grenade.
ชั้นสองขึ้นตรงนี้ได้ไหมได้
เฮ้ย
Recharging my shield.
ดาวสอง
Shooting at me.
ตายจ้า
Whole squad down.
สวย
Now we can loot them.
ฮิวแป๊บ
พูดหล่อได้ไหมอ่ะไม่ชอบเลยไม่อยากสวย
มันมีเลือดปะ
มันมีเลือดปะ
Body shield here.
มันมีไหม อ่ะมันมีเกาะเอ้ยมันมีกระเป๋ามาเอาก่อน
Level 2. Backpack here. Level 3.
เลือดก็มีอยู่นะ
I am repairing myself.
เฮ้ย
Giving my shields a recharge.
ฉัน เก็บระเบิดไว้ทำไมตั้งเยอะเนี่ย
Need to recharge my shield. 10 seconds. The ring's closed.
วงบีบทุกคน
วงอีกแล้วนะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
Patching myself up.
ยิงสลิงไม่ได้ใช่ปะ
ไม่ได้ยิงไปแล้ว
โอ้ยวงไกล
That ring's closing and we're not inside. Hey, if you want to die, it's your funeral.
พูดจริงหรือพูดเล่น
Sharpen your claws, just a...
วินแค่ตอบมุกไปงั้นนะวินรู้ว่าพูดจริง
Setting a portal.
กำลังวิ่ง ปะ
New kill leader.
เปิดวาร์ปไปแล้ว
มีเงินวงมาแล้วอยู่ที่ตูดพี่ พี่อย่ายืนนานพี่อย่าคิดเยอะ ไอ้วิยนขี้เก๊กมึงจะเก๊กไม่ได้อีกต่อไปที่มึงโดนวงบีบตาย
เดี๋ยวสองสควอตแล้วอะอะไรวะเนี่ย
เร็วแท้
ต้องให้สควอตเมื่อกี้มันยิงกันยังไม่หมดเหรอ มันมีตัวหนีไปปะ
ฉันก็บอฮู้เหมือนกัน นี่มันอะไรเนี่ย มีใครมาทำวิจัยที่นี่อ่ะ
ยังไม่มีคนเปิดนะ ดูข้างหลังไปด้วยกันนะเกิดมีตีนที่เรายิงตรงนั้นแล้วมันรอด
มึงจะตายไหมเนี่ยเอาโหนมา
Deployed.
เติมเลือดด้วย
โอ้ลาวาเปลี่ยน
อันนี้ตกไปคือตายเลยปะ คงงั้นแหละกูว่า หน้าตาไม่น่ารอด
ข้างในมีกล่องเต็มเลย
Got a sentinel here.
เล่นไรเฟิลคนหนึ่งดิ
ได้ครับผมเดี๋ยวเปลี่ยนให้ครับ
ไม่มีปืนเลย
Body shield here. Level 3.
แต่ให้ตูเปลี่ยนตอนนี้มันมีกล้องไหมครับ
ไรเฟิลมันต้องใช้กล้องด้วยเหรอ
ต้องใช้สิ
ต้องใช้กล้องสิครับ
อ๋อไม่ได้มีให้เลยเหรอ
มีไอเนี้ยคูณสามเอาปะ
เอาคูณ3มาก็ได้จ้า
หาไรเฟิล
ระยะ อ้าววินเปลี่ยนเป็นไรเฟิลแล้วไง
โอเคมีคนยิงจากฝั่งนั้น
ฝั่งไหนจ๊ะ
Let's explore this way.
ได้ยินเสียงเหมือนยิงล่อ
อยากลองยิงก่อนอะไอ้ปืนนะเอาจริง
นั่นไงเห็นปะ นั่นไงอยู่นั้น
Enemy over there.
อ๋อเห็นแล้ว
ตรงนี้มีคนหนึ่ง
Let's explore this way.
ตรงนี้มีคนหนึ่ง
Let's target spotted.
เก็บตัวนี้ก่อนมันแยกกันอยู่
อีสัตว์ยิงยากสัตว์
Firing.
วิ่งกำลังไปหาป๊าพี่เงินรีบไปหาป๊า
Spotted. I'm taking shots.
ดาวตัวหนึ่ง
Reloading.
อยู่ไหน
Enemy down.
อยู่ฝั่งนี้
Contact with target.
Using grapple.
Reloading.
มีคนยิงมา
มีคนโดดมา
ตรงนั้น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 
Looks like we took out the kill leader.
ต่อแตก
ไหนตัวเดียว
Down. Reloading.
Reloading. I can.
โอ้ ให้แชปปี้ได้เติมเลือดก่อนได้ไหม ไม่งั้นนายตายนะเฮ้ยยิงมันสักทีสิทุกคน
ยิงแล้วไง
ยิงมันอยู่
ทุกคนแชปปี้ไม่ไหวแล้วเมื่อกี้ ไม่น่าหยิบไรเฟิลมาเลยเอาตรงถ้ามันจะวิ่งมาขนาดนี้
You are the Apex Champions.